หลังถูกจุดประเด็นปัญหาการค้ามนุษย์ในสภาวันนี้นายกยืนยันว่ารัฐบาลแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ได้ดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา พร้อมกับมีท่าทีหงุดหงิดสื่อมวลชนนะครับเมื่อถูกถามถึงกรณีพลตำรวจตรีปวีณที่ลี้ภัยไปออสเตรเลียนายกระบุว่าถ้าคิดว่าไม่ผิดอะไรก็ให้กลับไทยมาครับ วันนี้นักข่าวทำเนียบรัฐบาลถามนายกรัฐมนตรีถึงกรณีที่พลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 และอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาออกมาพูดถึงสาเหตุที่ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศเนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการแต่งตั้ง นายกก็บอกว่าถ้าคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ขอให้ไปร้องทุกข์ตามช่องทางที่มีอยู่ตนไม่ได้สั่งให้ออกไปแต่เจ้าตัวเดินทางออกไปเอง เมื่อนักข่าวถามว่าพลตำรวจตรีปวีณกังวลเรื่องความปลอดภัยนายกก็บอกว่าใครจะไปทำอะไรได้บ้านเมืองมีขื่อมีแปมีกฎหมายถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกเพราะทุกคนที่ไปสมัครใจไปกันเองแต่กลับมาพูดเรื่องความปลอดภัยทั้งที่บางคนเดินทางออกไปโดยมีกฎหมายค้างคาอยู่ขอให้มองตรงนี้ด้วย นายกย้ำว่าเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงแล้วขออย่าฟังเพียงช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้นมิเช่นนั้นจะเกิดความขัดแย้งไม่เลิกถ้าคิดว่าไม่มีอะไรให้เดินทางกลับมาไปฟังเสียงนายกช่วงนั้นครับ
ใครเรา อ้าวก็ไม่เปิดชื่อใครก็พูดได้ ก็เขา ก็สังคมก็ต้องคิดให้มันมีหลักมีเกณฑ์มีหลักฐานสิ จะทำอะไรก็ต้องมีหลักฐาน นะ ก็กลับมาจะฟ้องร้องใครก็ฟ้องไปก็กระบวนการก็ตัดสินไป แต่ถ้าฟ้องมาแล้วมันไม่ใช่เขาก็ฟ้องกลับกฎหมายเขาอยู่กันด้วยกฎหมายไม่ใช่อยู่ด้วยกันพูดกันไปพูดกันมาแล้วก็มาขยายความสื่อกันอยู่แบบนี้
ส่วนเรื่องการค้ามนุษย์นายกบอกว่าที่ผ่านมาก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งไหนที่เป็นเรื่องในอดีตก็เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมา และการตรวจสอบตำรวจก็ชี้แจงแล้วที่ผ่านมารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาอาจไม่ 100% แต่ก็ต้องทำต่อไปครับ